จากทางที่เราเดินลงมานะครับ น้ำมันเซาะ จนเป็นร่องเป็นทางนะครับ รากไม้ ที่มีอายุนี่เขาดูดซึมอาหารทางล่างลงไปไกลนู่นเลยนะครับ อืม น้ำพกมาก็ไม่ได้กินนะครับเพราะว่า เดินลองดู เล่นๆนะครับว่าสภาพเส้นทางเดินมีลักษณะ เป็นอย่างไรนะครับ เดินดูแล้วก็พบว่าผมว่าเส้นทางเดินนี่ คล้ายๆกับโกกอีดกนะฮะ คล้ายๆทางเดิน ไปโกกอีดกที่สระบุรีแหละ นี่เราเดินมาถึงธารน้ำด้านล่างแล้วนะครับ ของน้ำตกชันตาเถรนะฮะ แล้วกลับเลยดีกว่าครับ เพื่อนน่าจะรออยู่แล้ว วันนี้ก็มาเดินเล่นคนเดียวนะครับ ลองดูเส้นทางลองดูอะไร ป่าไปเดินมาหลายที่แต่ป่าบ้านเรา ดันไม่ได้เดินนะต้องมาลองเดินสักหน่อย อย่างน้อยเวลาใครเขาถามว่า หนูชลบุรีมีป่าที่ไหนที่เดินเที่ยวเล่นได้บ้างได้ แนะนำเขาได้บอกเขาได้พอมีข้อมูลนะครับผม ครับ
แก
อืม
โอ้ยทางนี้มันมีบันไดอ่ะ
เอาละ
พ่อทางนี้มีบันไดเหรอ ใช่บันได
แต่มาดู
เอิญจะดึงเสื้อทำไมเอิญพ่อทำไมชอบดึงแขนเสื้อคอเสื้อ
ป้ายบอกนะครับว่าทางไปน้ำตกนะแล้วก็เดินไปทางน้ำตก ใกล้ๆตรงนี้ก็เนินตาเถรห้าสิบเมตรนิดเดียว แล้วก็หุบตาเถร สองร้อยเมตรเราผ่านมาหมดแล้วนะฮะชันตาเถรแปดร้อยแล้วก็สี่ลำ ข้างบนนะฮะ เอาละ เดินกลับดีกว่า โปรดแสดงความเคารพสักการะเจ้าพ่อเขาเขียวด้วยการรักษาความสะอาดบริเวณป่าธารน้ำตกอันเป็นที่ ประทับด้วยการทิ้งขยะลงในถังขยะที่เตรียมไว้จะเป็นมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวตลอดไป จอดรถไว้ก็เดินมา เป็นเนินเขาเล็กๆครับนี่ก็เดินกลับ ก็เดินย้อนทางเดิมนะครับ ร่มรื่นเขียวเลยนะครับ นี่เขียวเลยแหละ เย็นแล้วก็ยังมีคนเดินเข้ามาเนาะ